เทรนด์ Snack Store ในเมืองจีนนั้นกำลังมาแรงมากนะคะ และข้างหลังที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือร้านชื่อว่า Zhao Yiming ค่ะ คือมันตอบโจทย์ไงเราไม่ได้อยากกินเยอะ เราอยากกินอย่างละนิดอย่างละหน่อย กินจ้อเข้ามาแล้วมันดูมีความสุขเนาะ ฟังแบบเป็นที่นิยมสำหรับชาวจีนมากนะคะ โดยสถิติตั้งแต่เดือนมกราคมถึงตุลาคมในปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีร้าน Snack Store หรือว่าร้านที่ขายเฉพาะขนมขบเคี้ยวในจีนเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นกว่า 22,000 แห่ง และในปี 2566 นั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าตลาด Snack Store ของประเทศจีนนั้น ก็มีมูลค่าโดยรวมอยู่ที่กว่า 8,900 ล้านหยวน และก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่าในปี 2568 เนี่ย มูลค่าของตลาด Snack Store นี้ก็จะเพิ่มสูงขึ้น กลายเป็น 123,900 ล้านหยวนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า Snack Store เนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในตลาดอาหารว่างหรือตลาด snack ของจีนนั่นเอง จริงๆ ร้านนี้เนี่ยนะคะเพิ่งก่อตั้งขึ้นมาตอนปี 2019 เท่านั้นเอง แต่ด้วยพฤติกรรมผู้บริโภคชาวจีนเนาะที่หันมาซื้อขนมซื้อ snack ตามร้านเหล่านี้เยอะขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้เติบโตรวดเร็วมากๆนะคะ จนกระทั่งเดือนมิถุนายน 2024 นี้เองนะคะ Zhao Yiming เนี่ยได้ตัดสินใจควบรวมกิจการกับเบอร์ 2 ที่ชื่อว่าหลินฉือเหินหมางนะคะทำให้ปัจจุบันเนี่ยแบรนด์ Zhao Yiming และหลินฉือเหินหมางพอรวมกันเป็นเครือนี้เนี่ยนะคะก็กลายเป็นเชน snack store ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน แล้วก็มีสาขารวมกันกว่า 10,000 สาขาค่ะ ข้างใน snack store ของเมืองจีนจะเป็นอย่างไรตามไปดูกันค่ะ หยิบตะกร้าเลย นี่คือบรรยากาศข้างในร้านนะคะที่ของ Zhao Yiming เนาะเขาก็จะขายของแบบชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีน่าว่ามันก็แอบเหมาะนะกับแบบเด็กๆ หรือว่าอีเวนทีน่าเองที่แบบก็อยากลองโอริโอรสสตรอเบอรี่ที่ไม่ได้อยากซื้อทั้งแพ็คใหญ่ไงก็ซื้อแค่นี้พอ อยากกินแค่นี้ จริงๆอ่ะมันจะอารมณ์คล้ายๆแบบถ้าเห็นแบบเนี้ยตอนเด็กๆเราไปร้านอากิโกะกันไหมคะไปเลือกขนมแล้วก็เอามาชั่งน้ำหนักอ่ะที่นี่เขาก็ขายตามน้ำหนักเหมือนกันบ้านเราหายไปแล้วใช่ปะแต่ว่าเมืองจีนอ่ะกลับมาอีกครั้งแล้วก็กำลังแบบเป็นที่นิยมสำหรับผู้บริโภคชาวจีนมากนะคะ ต้องรอลุ้นว่าเทรนด์นี้จะไปถึงบ้านเราหรือเปล่าเนาะซึ่งในนี้จะมีขนมที่แบบหลากหลายมากตั้งแต่ขนมสมัยเด็กทุกคนนี่คือกิมจ้อ 7.9 หยวน นอกจากแบบขนมพวกนี้ที่มันเป็นแบบทั้ง packaged food ทั้งเอามาแบ่งขายแบบนี้ คือมันตอบโจทย์ไงเราไม่ได้อยากกินเยอะ เราอยากกินอย่างละนิดอย่างละหน่อย หันมาตรงนี้ก็จะมีห่อใหญ่หน่อยก็มีนะคะ ถ้าอยากแบบลองเป็นห่อใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาจะเลือกเอาพวกแบบขนมที่มันแบบได้รับการตอบรับที่ดี คนหาเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็มาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเห็นไหมคะ มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกสรรจากหลากหลายประเทศนะคะ สาหร่ายที่เราคุ้นเคย แต่ว่าไม่มียี่ห้อที่เราคุ้นเคย อันนี้ชื่อเหมือนที่เราคุ้นเคย อันนี้คู่แข่งเขา วางคู่กันตรงนี้ เข้ามาแล้วมันดูมีความสุขเนาะ เพราะว่ามันได้กิน มันจะได้แบบหยิบขนมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อกี้เห็นแบบเด็กๆอ่ะเขาก็หยิบกันแบบ นี่คือ traditional คนจีนไส้กรอกค่ะ ไม่อยากกินเยอะก็กินแค่นี้พอนะ แล้วก็หยิบไปชั่ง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  ทุกคน อยากกินแค่ชิ้นเดียวไง ก็ดู คือเอาเนสกาแฟมาแยกขายซองแบบนี้ด้วย เฮ้ยดัชมิลนี่บ้านเราปะนี่ดัชมิลบ้านเรานะจ๊ะ นี่ เป็นการสร้างการจดจำแบรนด์ เพลงไม่มีอะไรเลย เพลงบอกว่าถ้านึกถึงขนมก็ต้อง zhao yi ming แค่นั้นโอ้ เจเล่ คล้ายๆเจเล่บ้านเราคอนนี่ หวังหวังใช่ไหมหวังหวัง คนจีนชอบกิน ชีสหลอด แบบนี้นะคะ เนี่ยขนมปังแบบ แซนด์วิชหรืออยากกินแค่นี้ก็ได้ ชิ้นแค่นี้ ขายเป็นช่าง อยากกินอันนี้ ลองไหม ลองไหม คือมันเป็นแบบสวรรค์ของคนชอบกินขนมอ่ะ เฮ้ย อันนี้ฮาคืออยากกินแบบแต่ก่อนเราต้องซื้อเป็นถ้วยใหญ่ค่ะ อันนี้คืออยากกินแค่นี้ มีถั่วอยู่ข้างใน มี dipping อยู่ข้างล่าง จบจ้ะ หรืออีเวนจะเป็นขนมโบราณอะขนมโบราณของคนจีน เขาจะชอบกินแป้งห่อๆอะไรแบบเนี้ย ก็มีแบ่งขายแบบนี้เหมือนกัน มีทุกอย่าง ขนมคาว ขนมหวาน ขนม snack เม็ดแตงโม เยลลี่ มีทุกอย่างที่จะนึกถึงที่เป็นขนมอะแต่ก็คือขายชัดเจนไงว่าขายเฉพาะขนม แล้วก็มีทั้ง portion เล็ก portion ใหญ่ แต่ส่วนใหญ่ขาย portion เล็ก ไปจ่ายตังค์กันเนาะ ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ 5.88 หยวนเท่านั้น ได้ขนมแบบ หลากหลายอยู่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือ เทรนด์ของ Snack Store ที่จีนนะคะ zhao yi ming ภาษาอังกฤษเขาเรียก Super Ming นี่ร้านน่ารักด้วย มีโลโก้น่ารัก